สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับพาพี่น้องมาชมเหรียญในตำนานอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือว่าวัดบางเฮียนั่นเลยครับ ปีสองสี่แปดสามเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกเห็นไหมครับเหรียญปั๊มขอบกระบอกจะเขาเรียกว่าจะมีความเรียบนะครับขอบกระบอกโบราณ นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแล้วก็ยังลงกระไหลเงินอีกเห็นไหมครับนี่ครับ มีลักษณะกระไหลเงินเคลือบบางๆอีกนะครับงดงามมากๆนี่ครับเนื้อเงินนะครับกระไหลเงินอีกเห็นไหมครับงดงามมากๆสวยทุกมิติมุมมองนะครับสวยทุกมิติมุมมองเลยเห็นไหมครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับเป็นห่วงเชื่อมปีสองสี่แปดสามหายากมากนะครับหายากมากเหรียญนี้สวยงามขั้นเทพนะครับเรามาชมกันว่าสวยงามขนาดไหนนี่ครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อครับนี่ครับ คมชัดมากนะครับดวงตาคมชัดเส้นผมคมชัด อ่าลักษณะใบหูนะครับเหมือนตัดมาแปะเลยเห็นไหมครับ อ่าสังคติคมชัดเนี่ยคมชัดมากๆนะครับ อ่าเส้นซ้อนข้างๆไหล่เห็นไหมครับรัศมีเห็นไหมครับ งดงามมากๆนะครับพี่น้องครับนี่คือเหรียญในตำนานที่ หายากมากๆสภาพนี้ก็คือสภาพเทพ นะครับสภาพเทพเลยพี่น้องครับนี่ครับ งดงามไม่ว่าจะดูตรงไหนนะครับไม่ว่าจะดูตรงไหนสภาพเทพทั้งสิ้นเห็นไหมครับ นี่ครับสภาพเทพกระไหลเงินนะฮะ นี่ครับ เหรียญไม่ใหญ่นะพี่น้องครับเป็นเหรียญขอบกระบอกปั๊มกระบอกนะครับนี่ครับพระครูพิพัฒน์นะนิโรธกิจนะครับนี่ครับ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนั่นเองนะครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับเหรียญเป็นห่วงเชื่อมนี่ครับเป็นห่วงเชื่อมเห็นไหมครับเป็นห่วงเชื่อมเนื้อเงินนะครับสวยงามมากๆนะครับเส้นสายต่างๆนั้นคมกริบพี่น้องครับคมกริบคมจะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนี่ยขอบปิ้น นะครับนี่ครับห่วงเชื่อมโบราณจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับห่วงเชื่อมโบราณเรียบ แล้วก็ปิ้นได้ทั้งสองฝั่ง ปิ้นได้ทั้งฝั่งหน้าฝั่งหลังนะครับปิ้นได้ทั้งฝั่งหน้าฝั่งหลัง นะว่าอัดขอบกระแทกนะครับปั๊มลงไปเห็นไหมครับตัวหนังสือคมชัด สาของเงินสีดำๆเห็นไหมครับเส้นสายลายเส้นต่างๆเห็นไหมครับ นี่ครับของแท้จะเป็นอย่างนี้เลยครับ สวยงาม นะครับขอบลักษณะของเส้นเสี้ยนที่ปั๊มนะครับ สวยขั้นเทพจริงๆเหรียญนี้นะครับ โอ้โห งดงามมากๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับสวยงามมากๆไม่ว่าจะส่องมุมไหนนะครับไม่ว่าจะส่องลงตรงไหนครับ นี่คือความงดงามความอลังการนะครับ ของทั้งเหรียญเห็นไหมครับของทั้งเหรียญเลย นี่ครับ หลวงพ่อปานนะครับวัดคลองด่านนะครับเหรียญ รูปไข่นะครับปั๊มขอบกระบอกนะครับสองสี่แปดสามสวยมากๆเนื้อเงินครับผม สวยจริงๆ